เนื่องจากในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงของเด็กสตรี และก็คนในครอบครัวนะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยได้เห็นปัญหาหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา ก็คือการบูลลี่ด้วยกันเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่บูลลี่รุ่นน้องนะคะ หรือว่าเพื่อนบูลลี่เพื่อน หรือแม้กระทั่งน้องบูลลี่พี่ก็ตามนะคะ ซึ่งปัญหาเรื่องของความรุนแรงในสถานศึกษา บางครั้งเนี่ยเราจะโทษเด็กอย่างเดียวคงไม่ได้นะคะ คงต้องกลับไปมองถึงต้นตอของปัญหา ก็คือ ที่บ้าน เราควรจะเริ่มต้นจากครอบครัว ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในสังคมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลลูก อบรมสั่งสอนลูกให้รู้ว่าสิ่งที่ควรคืออะไร สิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไรนะคะ ความเหมาะสมคืออะไร หลาย ๆ ครั้งเราได้ยินเรื่องของเด็กฆ่าตัวตาย เราทราบมาของเด็กที่ฆ่าตัวตายเนี่ย นอกจากเรื่องปัญหาของการเรียนแล้ว ก็ยังมีปัญหาเรื่องของเพื่อน ความสัมพันธ์กับเพื่อน เรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกับญาติพี่น้อง พ่อแม่ครอบครัว ความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกับครู แล้วนอกจากในบ้านแล้วนะคะ ออกมาที่โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาต่างๆเนี่ยนะคะ สถานศึกษาเนี่ยควรจะมีระบบโคชชิ่งนะคะ คือระบบการดูแล นิสิตนักศึกษานักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องของความเป็นอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้มีระบบ call center นะคะ ที่คอย รับฟังแล้วก็รับเรื่องราวที่น้องไม่สบายใจ ก็จะมีระบบที่เพื่อนดูแลเพื่อน มีระบบที่พี่ดูแลน้อง ก็จะทำให้เกิดการ early detect นะคะ หลายครั้งที่สามารถที่จะ ตรวจจับปัญหาได้ก่อนที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันจึงขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ มาช่วยกันรวมพลังหยุดความรุนแรงต่อเด็กสตรีและก็บุคคลในครอบครัวค่ะ